ว่าที่เรือนหอเคลลี่ ธนะพัฒน์พร้อมวิวาห์ เคยแต่งงานอายุห่าง สิบ ปีไม่ใช่ปัญหาว่าที่เรือนหอ เคลลี่ ธนะพัฒน์พร้อมวิวาห์ปรองตระกูลพระเอกแซมยุรนันท์เรียกว่าเป็นพระเอกรุ่นใหญ่ที่มีข่าวสม่ำเสมอสำหรับเคลลี่ ธนะพัฒน์ล่าสุดปล่อยภาพดินเนอร์หวานกับแฟนสาว พลอยไพลิน ภมรมนตรี สำหรับเคลลี่ ธนะพัฒน์หลังเปิดตัวแฟนซึ่งเป็นหลานสาวของแซมยุรนันท์พลอยไพลิน ภมรมนตรี เคยบอกสถานะไปแล้วว่าเป็นแฟนพลอยเขาไม่ใช่คนในวงการบันเทิง เขาเป็นผู้บริหารบริษัทใหญ่ มีหน้าที่การงานแต่กลับดึงเขามาอยู่ในข่าวที่ทำให้คนเข้าใจผิด คือสิ่งที่น่ารักก็เอารูปไปลงแล้วเขียนแบบให้ลุ้นกัน อันนี้โอเคครับ ตนไม่ว่าอะไรเลย เพราะเราเป็นนักแสดงก็พึ่งพากันตรงนี้ตนเข้าใจ ยิ่งคบกันยิ่งมีแต่ความสวีทหวานนักแสดงหนุ่มเคลลี่ ธนะพัฒน์ยอมรับว่าคลั่งรักแฟนสาวพลอยพลอยไพริน ภมรมนตรีที่คบกันมาหนึ่งปี ทุกอย่างราบรื่นดีก็ยังคลั่งรักอยู่ เป็นอะไรที่ลงตัวดี นิสัยก็เข้ากันได้ดี ทั้งพลอยเองได้เคยใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาด้วย เวลาเราอยู่ด้วยกัน เวลาคุยกันเราใช้ภาษาอังกฤษคุยกัน สำหรับผมมันสบายใจขึ้น ผมเป็นคนที่ค่อนข้างสวีท พลอยเองสวีทกว่าอีก เขาก็เป็นคนสวีทน่ารัก เราทำงานต่างวงการ เราเป็นนักแสดง เขาทำงานออฟฟิศ เวลาที่จะได้เจอกันมันจะยาก ในช่วงเวลาที่ว่างก็อยากหาเวลาที่จะมาเจอกันให้ได้มากที่สุด พอเจอกันมันก็เลยสวีทเต็มที่ ก็มีคุยกันบ้างถึงเรื่องอนาคตจะอยู่ด้วยกันไหม จะใช้ชีวิตด้วยกันยังไง ถ้าถามผมว่าผมจะแต่งงานอีกครั้งไหม ถ้าแต่งกับพลอยผมแต่ง แต่ในตอนนี้ขอพร้อมในหลายๆอย่างก่อน ถ้าแต่งกับพลอยแต่งครับ ก็อยากอยู่นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันปีหน้า ก็มีคิดไว้ครับมีคนอยากแต่งงานกับเราก็ต้องรีบแต่งไว้ก่อน จากที่คบกันมาก็จะปีหนึ่งแล้ว ได้ดูอะไรหลายๆอย่างแล้ว ก็รู้สึกมั่นใจเราได้ใกล้ชิดกับครอบครัวเขา ญาติพี่น้องทุกคนเขาน่ารักหมด เขารับผมไว้ ในครอบครัวอบอุ่นมาก ซึ่งแซมยุรนันท์เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าเราก็พร้อมยินดีนะครับ จะพัฒนาเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนกัน ถึงขนาดแต่งงานได้ก็ยินดี เจอกันที่ภูเก็ต ผมก็ไปทานข้าวกับครอบครัว ก็เห็นเคลลี่ก่อน ก็ทักว่า Happy New Year แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงข้าง เขาทักกลับมาว่าสวัสดีค่ะ เราก็ไม่กล้าสบตามาก เพราะไม่รู้ว่าเขามากับใคร ไม่อยากให้เขาอึดอัดก็สวัสดีต่อไป แล้วก็หันไปคุยกับเคลลี่ต่อสักประเดี๋ยว ผู้หญิงคนนี้ก็ลุกไปหาภรรยาผม ก็กอดหอมแก้มกันบอกคิดถึงกันจัง เราก็เอ๊ะ เธอเป็นใครพอหันไปดูก็รู้ว่าพลอย พลอยก็บอกเมื่อกี้หนูก็ยังสวัสดีอยู่ เขาโตแล้ว หลานก็ไม่ใช่เด็กๆ ต่างคนต่างก็คงเคยผ่านชีวิตมาบ้าง ก็ยินดีถ้าวันหนึ่งเขาพัฒนา